สวัสดีครับผม วันนี้จัดเมนูน้ำพริกกะทิปลาทูนะครับ นี่ครับปลาทูก็แกะเอาแต่เนื้อนะครับ ปลาทูเข่งเดียวนะครับ แล้วก็พริกป่น แล้วก็หอมกระเทียมนะครับคั่วแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตำนะครับหอมกระเทียม ให้ละเอียดก่อนนะครับ ครับผมก็ตำประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะใส่ ปลาทูลงไปนะครับ ก็ตำให้ละเอียด ให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็จะใส่พริกป่นนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ ใส่เยอะๆก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ จากนั้นก็ตำให้เข้ากันนะครับผมนี่นะครับผมนะครับประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นจะไปผัดกันนะครับผม ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม ตั้งกระทะเปิดไฟนะครับ ใส่น้ำ กะทิลงไปนะครับ น้ำกะทิที่ผมใช้ครึ่งโลนะครับผมสำหรับปลาทูเข่งเดียวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ พอกะทิแตกมันนะครับผมก็จะใส่ เครื่องที่เราตำนะครับ ลงไปนะครับนะครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับผม ก็ผัดประมาณนี้นะครับผมแต่ ถ้ามันข้นไปนะครับ เราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ มันข้นเกินนะครับ ครับผม เดี๋ยวสักพักเราจะมาปรุงรสกันนะครับผม มาปรุงรสกันครับ นะครับ ใส่ผงนัวครับ ตามใจชอบครับผม น้ำตาลทรายครับ ชอบหวานก็ใส่เยอะก็ได้ครับ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำปลาครับผม ชิมตามใจชอบปรุงตามใจชอบ ครับผมปรุงเสร็จก็โอเครสชาติใช้ได้แล้วครับ ตอนสุดท้ายครับผม โรยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่ก็ จะชอบฉีกหรือจะหั่นฝอยก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำพริกกะทิปลาทูนะครับ รสชาติ แจ่มจัดเลยครับนี่ครับสุดยอด กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ผักสดนะครับ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอี่ยวโพแดงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ